ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PE Channel นะครับ เชื่อว่าผู้ชมหลายท่านคงจะเคยพบเห็นสิ่งปลูกสร้างอันงดงามของอินเดีย มาไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับ แล้วรู้ไหมครับว่าบางสถานที่เนี่ยมันก็สามารถสร้างประโยชน์ให้ผู้คนมากมายได้ด้วย ในส่วนคลิปนี้ผมเลยได้นำเรื่องราวของวิหารชลาคารมาฝากท่านผู้ชม ฟังเสร็จแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อินเดียนับเป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่มีต้นกำเนิดของอารยธรรมต่างๆ รวมถึงยังมีสิ่งปลูกสร้างสุดมหัศจรรย์อยู่มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือวิหารชลาคารนะครับ ที่มีความโอ่อ่าตระการตาไม่น้อยไปกว่าปราสาทหรือวิหารหินที่อื่นเลย แต่รู้ไหมครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยชลาคารกลับไม่ค่อยถูกพบเห็น หรือเป็นที่สะดุดตาของนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่เลย ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าวิหารเหล่านี้ถูกสร้างลึกลงไปใต้ดินนะครับ ถ้าจะพูดถึงความอลังการแล้วเมื่อเราจับมันกลับหัวให้ขึ้นมาอยู่บนพื้นดิน ก็จะพบว่าหลายแห่งเนี่ยมีขนาดใหญ่โตกว่าปราสาทหรือโบราณสถานบางที่ซะอีกนะครับ ซึ่งคำว่าชลาคารมาจากคำว่าชน รวมกับคำว่าอาคารนะครับ มีหน้าที่หลักก็คือเป็นวิหารสำหรับกักเก็บน้ำนั่นเอง ลักษณะก็จะเป็นหลุมขนาดยักษ์ที่มีผนังด้านข้างเป็นขั้นบันได ลึกลงไปใต้ดิน เหมือนกับพีระมิดกลับด้าน ส่วนมากแล้วสามารถพบเห็นได้ในแถบตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดียนะครับ ไล่ตั้งแต่เมืองเดลีผ่านรัฐราชสถาน ไปจนถึงรัฐคุชราตโน่นเลย โดยเฉพาะ2รัฐนี้นะครับมีชลาคารอยู่มากกว่า 1,000 แห่งซะอีก ที่ต้องมีมากมายขนาดนี้ก็เพราะว่าในช่วงฤดูร้อนของอินเดียเนี่ยบางสถานที่มีความแห้งแล้งและขาดแคลนน้ำกันอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะในรัฐคุชราตกับรัฐราชสถานที่มีแม่น้ำน้อยสายเหลือเกิน พอหน้าฝนนะครับก็ตกแค่ประมาณ 3 เดือนเท่านั้นเอง ดังนั้นผู้คนจึงต้องอาศัยขุดหาตาน้ำและสร้างบ่อเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วง 9 เดือนที่เหลือ ต่อมานะครับบ่อน้ำในลักษณะนี้ก็ได้พัฒนากลายเป็นสถาปัตยกรรมใต้ดิน ที่มีวัตถุประสงค์ทั้งในด้านการใช้สอยและประกอบพิธีกรรมต่างๆ เมื่อเป็นแบบนั้นแล้วนะครับ วิหารชลาคารหลายแห่งเลยถูกสร้างขึ้นด้วยหินที่มีคุณภาพดี พร้อมมีการออกแบบสวยงามเป็นสัดส่วน ทำเป็นช่วงชั้น มีการแกะสลักเสาคานให้มีลวดลายเป็นเทพเจ้า ทั้งรูปสิงสาราสัตว์ หรือพืชพันธุ์พฤกษาอยู่แทบทุกที่เลย ซึ่งหากมองดูจากภายนอกแล้ว แทบจะไม่รู้เลยนะครับว่ามีโบราณสถานแบบนี้จมลึกอยู่ใต้ผืนดิน ลึกกว่า 10 เมตรเลย จากการสันนิษฐานของหลายฝ่ายนะครับ เขาคาดการณ์ว่าชลาคารในยุคแรกๆเนี่ยน่าจะถูกสร้างขึ้นในราวศตวรรษที่ 6 ถึงศตวรรษที่ 7 จากนั้นก็ได้มีการเริ่มสร้างชลาคารอย่างแพร่หลายในช่วงศตวรรษที่ 9 ถึงศตวรรษที่ 13 เรียกว่าเป็นยุคทองเลยก็ว่าได้ ในตอนแรกก็ถูกสร้างขึ้นภายใต้อิทธิพลของศาสนาฮินดูนะครับ แต่เมื่อราชวงศ์ของมุสลิมได้เข้ามาครองอำนาจในดินแดนแถบนี้ รูปแบบและการตกแต่งก็เริ่มเปลี่ยนไป มีการใส่ศิลปะแบบอิสลามเข้าไปด้วย อย่างเช่นมีการใส่ลวดลายแบบเรขาคณิตเข้าไป นอกจากชลาคารจะมีไว้เพื่อเก็บน้ำแล้วนะครับ มันก็ยังมีหน้าที่ทางสังคมอีกด้วย ก็คือเป็นสถานที่พักผ่อนคลายร้อนนั่นเอง เนื่องจากในอาคารใต้ดินเหล่านี้นะครับ หากวัดอุณหภูมิเทียบกับด้านบนแล้ว จะพบว่าล่างสุดของวิหารที่ความลึกประมาณ 20 เมตรเนี่ย มีอุณหภูมิต่ำกว่าบนพื้นด้านบน 5-6 องศาเลยนะครับ และในหน้าร้อนของอินเดียที่มีอุณหภูมิสูงถึง 40 องศาแล้ว ถือว่าชลาคารเนี่ยเป็นสถานที่คลายร้อนได้อย่างดีเลยทีเดียว ประเภทของชลาคารก็สามารถแบ่งรูปลักษณ์ได้เป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะครับ คือแบบสระและแบบอุโมงค์ อันดับแรกชลาคารแบบสระนะครับ มีการออกแบบวางตำแหน่งตาน้ำไว้ตรงกลาง จากนั้นก็ค่อยๆสร้างไล่ระดับขึ้นไปให้กว้างออก เหมือนทรงพีระมิดกลับหัว โดยจะออกแบบให้3ด้านเนี่ยเป็นช่วงขั้นบันไดไล่ขึ้นตามผนัง ส่วนอีกหนึ่งด้านที่เหลือก็มักจะสร้างเป็นวิหารสำหรับสักการะบูชา เป็นชั้นๆลึกลงไปจนถึงตาน้ำด้านล่าง ตัวอย่างชลาคารแบบสระที่มีชื่อเสียงก็ได้แก่จันเบารีของรัฐราชสถานนะครับ คือชลาคารในภาษาท้องถิ่นเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าเบารีหรือวาวนะครับ ซึ่งจันเบารีก็ถือเป็นชลาคารที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศอินเดียเลย มีความลึกถึง 20 เมตรเลยนะครับ ลักษณะที่ 2 คือชลาคารแบบอุโมงค์ การออกแบบนั้นก็จะสร้างตาน้ำไว้ตรงปลายสุด แล้วก็จะขุดพื้นดินให้เป็นแนวยาว ลึกลงไปจนถึงระดับเดียวกับตาน้ำในหน้าแล้ง จากนั้นก็จะสร้างอาคารที่มีเสาค้ำยันซ้อนๆขึ้นมาเป็นชั้นๆ แบบหลุมหลบภัยนะครับ ถ้ามองจากภาพตัดด้านข้างก็จะเห็นเป็นชั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บางแห่งเนี่ยลึกถึง 27 เมตรเลยนะครับ หรือประมาณตึก 10-11 ชั้นเลย ตัวอย่างชลาคารแบบอุโมงค์ที่มีชื่อเสียงก็ได้แก่ Rani ki Vav และอดาลาตวาว ที่แคว้นคุชราตนะครับ และลักษณะของการเลือกที่ตั้งของชลาคารแต่ละแบบเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นชลาคารแบบสระเนี่ยมักจะอยู่ร่วมกับเทวสถาน ทำให้มีข้อสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นจากเงินบริจาคของชาวบ้าน ทางผู้เกี่ยวข้องกับสถานที่ก็จะเป็นผู้จัดการดูแลรักษาคุณภาพน้ำ สำหรับชลาคารแบบอุโมงค์นั้นจากหลายแหล่งข้อมูล ระบุว่าบุคคลชั้นสูงเป็นผู้บริจาคเงินในการก่อสร้างนะครับ และเขาก็จะอุทิศให้เป็นสาธารณสมบัติเพื่อไว้ใช้ประโยชน์โดยทั่วกัน ส่วนมากบุคคลชั้นสูงเหล่านี้ก็มักจะเป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะครับ โดยน่าจะมาจากความเข้าใจและเห็นความสำคัญของการใช้น้ำในชีวิตประจำวัน ที่ผู้หญิงจะต้องเป็นคนดูแลเรื่องภายในบ้านณช่วงเวลานั้นนะครับ จึงคิดว่าต้องหาสถานที่เก็บรักษาน้ำไว้ใช้สอย ผู้คนโดยรอบเนี่ยเลยได้อานิสงส์ไปด้วย น่าจะเป็นที่มาของคำว่าแม่พระเลยนะครับเนี่ย คือถ้าจะพูดโดยรวมแล้วชลาคารเนี่ยถือว่ามีการออกแบบให้รับมือกับสภาวะน้ำในแต่ละฤดูได้อย่างน่าทึ่งนะครับ ถึงจะเป็นหน้าแล้งก็ยังสามารถมีน้ำให้ผู้คนได้ใช้ เพราะมีการจัดวางระบบให้น้ำใต้ดินเนี่ยสามารถซึมเข้าสู่บ่อเก็บน้ำได้ตลอดเวลา แต่พอหน้ามรสุมมาเยือนนะครับ น้ำฝนเนี่ยก็จะเติมเต็มชลาคารให้สูงขึ้นเรื่อยๆ จนไล่ท่วมชั้นต่างๆ เหลือเพียงแค่ชั้นบนสุดเท่านั้น และก็ไม่มีปรากฏหลักฐานว่าน้ำจะล้นออกจากชลาคารแต่อย่างใดนะครับ คงเป็นเพราะสถาปนิกในอดีตเนี่ยเขาได้คำนวณสัดส่วนของปริมาณน้ำกับความจุของอาคารไว้ได้อย่างดี ก็ต้องขอบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับกับการออกแบบในสมัยก่อน ที่สามารถคำนวณปริมาณน้ำให้พอเหมาะพอดีได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับชลาคารเนี่ยก็เริ่มเสื่อมความนิยมลง สาเหตุก็น่าจะเป็นเพราะช่วงที่อินเดียกลายเป็นอาณานิคมของอังกฤษ เนื่องจากเจ้าอาณานิคมเนี่ยเขาได้มองเห็นถึงด้านสุขอนามัย เลยได้ทำการสั่งปิดชลาคารไปนะครับ พร้อมแจ้งเหตุผลว่าเนื่องจากมีคนมาใช้งานมากมาย เลยน่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการระบาดของโรคต่างๆ ส่งผลให้ชลาคารที่มีความสำคัญมาหลายร้อยปี หมดบทบาททางสังคมไป ทำให้น้ำที่เคยถูกดูแลความสะอาดนะครับ กลายเป็นน้ำนิ่งและเน่าเสียไป หลังจากนั้นมันก็กลายเป็นแหล่งน้ำของสัตว์เลี้ยง ตอกย้ำจนเป็นไปตามที่เจ้าอาณานิคมเคยบอกไว้ในที่สุด คือถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็น่าเสียดายนะครับ เพราะใช้มาหลายร้อยปีดีๆเนี่ย มันไม่เป็นอะไร กลับต้องมาเจอเหตุการณ์ว่าร้ายให้กลายเป็นไม่ดีซะอย่างนั้น แม้ว่าภายหลังอินเดียเนี่ยจะได้รับเอกราชแล้วนะครับ ความเชื่อที่ว่าชลาคารไม่ถูกสุขอนามัย ก็ไม่ได้หมดไปนะครับ บางแห่งเนี่ยก็ได้แห้งลงจนกลายเป็นที่พักอาศัยของผู้คนเต็มไปหมดเลย ทำให้ชลาคารหลายแห่งในทุกวันนี้ต้องตกอยู่ในสภาพอันน่าเป็นห่วง ก็หวังว่าผู้คนในพื้นที่จะร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟู อาคารมหัศจรรย์เหล่านี้ให้กลับไปใช้ประโยชน์ได้เช่นเหมือนสมัยก่อนนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวความเป็นมาของวิหารชลาคารจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ที่ผมได้รวบรวมนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ กล่าวผิดพลาดหรือตกหล่นไปในส่วนไหนก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วถ้าชอบเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ